สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังเข้ามารับชมช่องมีบุญลูกแม่วา คลิปนี้นะคะ ก็จะได้เห็นถึงมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปในกรงของเราเปลี่ยนแปลงไป น้องเดียว น้องเดียวไปไหน ทำไมมีใครไปอยู่แทนน้องเดียวเยอะแยะเลย นี่นะคะ สามทหารเสือ อยากจะเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในกรงนะคะ อยากจะใช้ชีวิตอยู่ในกรง ก็คนในก็อยากออก คนนอกก็อยากเข้า ไอ้ที่อยู่ในกรงก็ร้องคร่ำครวญอยากจะออกมาอยู่ข้างนอก ไอ้ที่อยู่ข้างนอกก็อยากจะเข้าไปเล่นในกรงนะคะ แม่วาก็เอาน้องเดียวนะคะ เอาออกมาให้มาเดินเล่นสัมผัสภายนอกกรงนะคะ แม่วาก็เลยเปิดกรงเอาไว้ พอเปิดกรงเอาไว้ สามทหารเสือก็รีบกระโดดเข้าไปเลยนะคะ เข้าไป อยากจะเข้าไปสัมผัสนะคะ ว่าภายในมันเป็นอย่างไรนะคะ มันน่าตื่นเต้นขนาดไหน ไปถึงก็จับจองพื้นที่ตื่นเต้นกันเลยนะคะ เป็นอะไรที่อยากเข้าไปมานานแล้วนะคะ พอเวลาอยู่ข้างนอกนี่ก็ได้แต่ยืนเกาะลูกกรงประตูนะคะ อยากจะเข้าไปสัมผัส อยากจะเข้าไปลิ้มรสนะคะ ว่าข้างในมันเป็นอย่างไร พอเปิดกรงเอาไว้ก็รีบเลยนะคะ ได้โอกาสก็เข้าไปสัมผัสนะคะสำรวจนะคะ สำรวจทุกซอกทุกมุม นี่แหละคะ ที่โบราณท่านกล่าวไว้ คนในอยากออก คนนอกอยากเข้า น้องเดียวก็พยายามอยู่ข้างในนะคะ ก็อยากจะออกมาภายนอก อยากจะออกมาเดินเล่น อยากจะออกมาได้สัมผัสนะคะ ว่าข้างนอกมันเป็นอย่างไร ไอ้ที่อยู่ข้างนอกก็อยากจะเข้าไปสัมผัสในกรงนะคะ ว่ามันเป็นอย่างไรนะคะน้องเมืองตากลมบล็อกเลยนะคะ น้องเมืองชอบนะคะ แยบกันเองนะคะ แยบกันเอง ไม่ค่อยถูกกันนะคะ ต้องขังรวมนะคะ อย่างนี้ต้องขังรวม <chuckles> มีมองค้อนนะคะ มีมองค้อน อันนี้ต้องขังรวม ขังหมู่ อยู่เยอะๆอบอุ่นดี เหมือนจะชอบนะคะ ชีวิตภายในกรง นี่ก็ไม่รู้หิวมาจากไหนนะคะ กินใหญ่เลยค่ะ อร่อยนะคะ อาหารถ้ามันอยู่ในกรงนี่มันจะอร่อยมากๆเลยนะคะ ถ้าอยู่ข้างนอกแล้วมันจะไม่ค่อยแซ่บ ไม่ค่อยเวอร์วังนะคะ น้องเมืองก็ จองชั้นนี้นะคะ จับจองชั้นนี้ ตั้งใจมากเลยนะคะ ขาก็ไม่ค่อยจะดีแต่ก็ห้าวนะคะ ห้าวที่สุดในบ้านเลย ความเก่านี่ต้องยกให้เขาเลยนะคะ บอกแล้วไม่ค่อยได้ถูกกันเลย แยกกันไปแยกกันมา ตบเขาอีกอ่ะ เลื่อนชั้นนะคะ เลื่อนชั้น น้องเมือง อันธพาลครองเมืองนะคะ อันธพาลครองเมือง เรามาดูน้องแมวน้องเดียวนะคะ ตอนที่ แม่วาประหลอกเขานะคะ เขาประหลอกแม่วาด้วย แล้วก็แม่วาประหลอกเขา จะให้เขาทดลองออกมาเดินเล่นนะคะ มาใช้ชีวิตอยู่ข้างนอก ก็ลองปล่อยน้องดูนะคะ พอปล่อยมาทีแรกก็เดินอาดเลยนะคะ สำรวจนะคะ สำรวจเพื่อนๆ ชอบนะคะ ชีวิตภายนอกกรงนะคะ เดินนะคะ เดินสำรวจ แม่วาก็ไม่กล้า ละ สายตาแล้วก็ละไกลมือเลยนะคะ ต้องอยู่ใกล้ๆแม่วา เพราะว่า เขาก็เป็นแมวที่ค่อนข้างอารมณ์หงุดหงิด ฉุนเฉียวง่าย แล้วถ้าไปเจอไอ้ตัวที่ฉุนเฉียวด้วยกัน แล้วถ้ากระโดดใส่กันแล้วจะเกิดบาดแผลนะคะ แม่วาก็ไม่กล้าปล่อยห่างหูห่างตานะคะ ก็ต้องให้อยู่ใกล้ๆมือ เวลาเกิดอะไรขึ้นมาก็จะได้คว้าได้ทันนะคะ ก็ให้มานอนดูพวกเพื่อนๆนะคะ สำรวจนะคะ สำรวจ น้องเขาอารมณ์ไม่นิ่งนะคะ อารมณ์เขาแปรปรวนตลอด ขนาดแม่วาคอยจับคอยลูบเขา เขายังมีสวบมือแม่วาเลยนะคะ แป๊บเดียวก็หันฟับสวบมือเลยนะคะ เขาระแวง ระแวงไปหมดเลยนะคะ มาแล้วนี่นางงามเรามาแล้ว ทูตสัมพันธไมตรีของเราไม่ว่าจะลูกเด็กเล็กแดง ใครก็แล้วแต่ถ้าหลงเข้ามาในบ้านนี้ ก็จะต้องผ่านด่านคนสวยของเราไปก่อน สำรวจหน่อยนะคะ สำรวจ ดมๆนะคะ น้องดวงใจ เขาเป็นแมวที่อัธยาศัยดีนะคะ น้องดวงใจ ถ้ามีแมวเด็กมาก็จะเลี้ยงแมวเด็ก ถ้าเป็นแมวโตนี่แกก็จะสร้างสัมพันธไมตรีนะคะ ไปผูกมิตรนะคะ ไปผูกมิตร ดมพิสูจน์กลิ่นนะคะ หอมไหมล่ะ ดมนานแท้ล่ะ พิสูจน์นานแท้ หอม อ่ะ หอมเข้า พอแล้ว หอมพอแล้ว ไปแล้ว ไม่ไหวแล้ว น้องเดียวก็งงนะ ดมดมแล้วก็ไป ไม่พูดอะไรเลย ก็พยายามอยากจะลุก อยากจะเดินนะคะ แต่ว่าแม่วาดูๆแล้วทรงจะไม่ค่อยดีนะคะ เขม่น เริ่มเขม่นกับเพื่อนแล้ว ขนเริ่มพอง หางเริ่มพองนะคะ พยายามลูบตัวให้น้องแกใจเย็นนะคะ ให้เขาใจเย็น เพราะว่าเริ่มตัวขึงขัง เริ่มแข็งแล้วนะคะ มีความรู้สึกเหมือนเขาเริ่มกลัว แม่วาก็ต้องนั่นน่ะ กัดแม่วาอีกแล้ว โดนไปอีกทีหนึ่งแล้วนะคะ ก็บอกแล้วว่าน้องเขาอารมณ์ไม่นิ่ง นี่มาเงยหน้ามาเจอคนสวย สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ดูสิคะ ไปยืนจ้องกันแล้วหางฟูนะคะ จะเอาเรื่องนะคะ คู่ จ้องตาเขม็งเลย อ้าว น้องข้าวหอมก็ไม่ยอมนะคะ ต่างคนต่างยืนจ้องกันนะคะ ขนฟูละ หางเริ่มแข็งแล้ว ถ้าไม่ดีนะคะ ถ้าไม่ดีแม่วาต้องจับแยกนะคะ พักยก พักยก ก็คลิปนี้แม่วาก็พาน้องนะคะ ออกมาอยู่ภายนอกให้กับทุกๆท่านได้รับชมกันเพียงแต่เท่านี้ก่อนนะคะ ต้องขอตัวเอาน้องเข้าไปเก็บไว้ในกรงอย่างเก่านะคะ เพราะว่าตอนนี้น้องเริ่มอารมณ์หงุดหงิดมากแล้วนะคะ เริ่มขู่เพื่อนแล้วนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านมากๆค่ะ